ครับสวัสดีครับอยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์หน่อยนะครับผมนะครับพอมีกำลังใจหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็ 60,000 subscribe แล้วครับจะมุ่งหน้าเข้าแสนให้ได้นะครับผมมาพูดคุยกับนักมวยเหมือนรุ่นแรกๆเหมือนกันอีกคนหนึ่งนะครับผมก็วัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมตอนนี้ชกลมอยู่นะครับพวดเดี๋ยวพวด เปิดกลับมาแล้วครับเขากลับมาแล้วภาคนี้มาวัชรพลมานี่หน่อย นี่ครับวัชรพลนะครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของฉายาอะไรนะ
ฟ้าตะลุมปุก
ถอดแม่หน่อยฉีดวัคซีนแล้วถอดแม่หน่อยเคยติดโควิดเหมือนกันแล้วครับเคยติดโควิดแล้ว นะครับก็จะมาคุยเรื่องทั่วไปกับวัชรพลหน่อยวัชรพลปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
29ครับ
29อ๋อ29เลยเร็วเนาะครับเนาะ29แล้ว
ครับ
จำได้ไหมวันแรกที่มาค่ายมวยพีเคนี่ เราอายุเท่าไหร่24เท่าไหร่
วัน
23
21 21 22
21 22นะมาอยู่ค่ายมวยพีจำได้ไหมว่าชกกับใครพงไอ้
ไฟแรกชกกับ รักเต็มร้อยครับ
แล้ว ช่อง7นะได้อาชีพเท่าไหร่
100,000ครับ
ได้อาชีพ100,000เอาไฟต่อมา ไฟต่อมา
ไฟต่อมา ต่อยกับ น้องโดมครับจากยุทธคลองสืบชนะครับชนะ
ช นะอีกไฟต่อมา
ก็
ไอ้รักเต็มร้อยแล้วก็
รักเต็มรัก ประจันบาน
สจ ประจันบานนี่ครับผมประจันบานแล้วใครอีก
แล้วก็มา วรวุฒิ
วรวุฒิ
ครับ
แพ้วรวุฒิแล้วมาแก้มือโอ้ชนะวรวุฒินี่ครับ
ชนะ
4-5 ไฟนะมาอยู่ค่ายมวยพีเคชนะครับผมแล้วก็ได้อาชีพไปเยอะมากนี่ครับผมเป็นคนจังหวัดไหนนะ
โคราช
โคราชนะครับนครราชสีมามาอยู่พีเคนี่เหมือนรุ่นแรกนะครับ
นครราชสีมา ครับ
มาห่างกับพวกผมแค่ 3-4 เดือนนะนี่ครับเหมือนรุ่นแรกเลยวัชรพลนะครับเนี่ยเจ้าของฉายาไอ้หมัดเลยนะ
มาทางดับเพลิงครับ
หมัดถังดับเพลิงนะเป็นมวยหมัดหนักล่าสุดก็ชนะนี่ไฟล่าสุด
ชนะ
ชนะใครนะชนะนก
ชนะน็อก ประดักสยามครับ
ปตักสยามนะครับนะก็ชนะปตักสยามก็ ดีใจกับน้องด้วยนะกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เอาพูดถึงเรื่องความรักหน่อยเรื่องครอบครัวอายุ29น่าจะมีครอบครัวละหมดไปเยอะเอาหมดไปเยอะ
ดี เมื่อก่อนก็
หมดไปเยอะ
สมัยเด็กๆก็หมดไปเยอะครับ
สมัย ไม่เด็กนะไม่เด็กตอน27 28 29นี่หมดไปเยอะไหม
ก็พักหลังก็หมดเยอะครับ
หมดเยอะนะแบบรักเขามากแวะต่อยเสร็จนี่ไม่เคยเห็นแบงค์พันเลยเขายึดหมด
เอา เห็นแป๊บนึงครับ
เห็นแป๊บนึงแล้วเขาก็ไปหมดตอนรับค่าตัวที่เหลือก็หมด
เห็นตอนรับค่าตัว ใช่
มึงอย่าเอานิสัยพวกแบบนี้มาหมดกับผู้หญิงมาดิป่ะไม่ชอบเลย
เหมือนใครวะพี่
อะเหมือนใครก็ไม่รู้แต่ต่อยมวยได้นี่คือให้เขา ได้ข่าวว่าอยากได้รถอะไรนะมอไซค์ก็ไม่ได้คืน
ก็ให้ ก็ไม่ได้
มึงไม่ได้คืนหรอกขนาดทองเทิงมึงยังไม่ได้ทองคืนหรอก มึงเห็นนักมวยรุ่นก่อนๆไหมยังไม่ได้เลย
ผมไม่เอาแล้วผม ขี่ไปส่งคืนเลย
เอาไปส่งคืนเรื่องอันนี้คือเรื่องความรักตอนนี้มีความรักใหม่แล้ว
โอ้ดีครับดีครับดี
ดีขึ้นเอ้ยดีขึ้นแต่กูเห็นมันเขากดฉี่มึงที่หายเหรอ
โอ้ยเขาแกล้งหยอกเล่นเฉย
แกล้งหยอกเล่นเนาะแต่เขาดีกับวัชรพลมากได้ข่าวว่าเป็นโรงงานขายไอ้ข้าว
แต่เขาดีมากครับคนนี้
แถวโคราชด้วย
ครับเป็นเปิดร้านครับ
ที่ไหน
ที่อำเภอคอนบุรีครับ
คอนบุรีนี่เป็นคนโคราชนะครับผมก็ได้ชีวิตใหม่แล้วจากความรักหลังจากที่ร้องไห้มาเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ <laughs>
ช่วงซึมช่วงซึม
ช่วงซึมอ่ะไอปีนี้อายุ29แล้วแต่ไปเยอะนะยิ้มหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวาน
ไปเยอะไป
ยิ้มหวานหน่อยตากล้องไปก็ยิ้มหวานเนี่ยไม่เป็นไรยิ้มหวานยิ้มหวาน
อายเขา
ไม่ยิ้มหวาน
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนถ่ายนิดนึงถ่ายนิดนึงเคยเป็นแชมป์อะไรบ้างไอ้ยิ้มหวานเป็นแชมป์อะไรบ้างเดี๋ยว
เป็นแชมป์ช่อง 7ครับ112ครับ
112แล้วลุมพินีเคยเป็นไหม
ก็ไม่เคยครับ
อ๋อเอ้ยเคยต่อยกับจอมโหดกี่เที่ยวไอ้จอมโหดจอมโหดเนี่ย
ประมาณ 5-6 ครั้งครับ
เราชนะมากกว่า
ชนะสอง
ชนะสอง
นอกนั้นพี่เขาไปกินหมด
เหรอแต่พูดถึงถ้าได้เจอจอมโหดถอยไปอีกหน่อยตากล้องโอ้ยตากล้องวัดอันพงศิริเนาะครับนี่ก็บรรยากาศนะครับผมนะนี่ก็เจ้าตะวันฉาย นะครับนะก็หลังจากที่วิ่งคู่กับผู้หญิงไปนะครับนะ โอ้สุดยอดจริงๆครับเขาข่าวมาว่ากินหมดนะผู้หญิงแถวนี้ที่มาวิ่งนะนี่ตะวันฉายนะครับนะ ก็ผมไม่ได้กิน <laughs> ก็ดูหน้าผมดิ
พี่หลองแซวทุกคนเลยใครวิ่งอ่ะ
ผมสาบานได้ว่าตะวันพระจันทร์ฉายกินหมดตะวันฉายเนาะ
พระจันทร์ฉายเออพระจันทร์ฉาย
พอวิ่งกับผู้หญิงพูดยังไงเลย พี่หลองเราไปศัลยกรรมที่เกาหลีไหมเผื่อได้เหมือนตะวันฉาย
ใครพูด
นี่ ตะวันฉายกินไปหมดนะครับนี่ก็ฝากให้กำลังใจเขาจะมาภาคใหม่นะครับนะนี่มาภาคใหม่นะครับ หลังจากฟอร์ม
ชนะสองไฟต์แล้ว
ไม่ฟอร์มล่าสุดก็ชนะนอกนะ
ชนะสองไฟต์แล้ว
เออชนะไอ้
กี่ไฟต์
คมปตักที่ว่าสดๆนะครับเนาะ
ชนะน็อก
ชนะนอกเอาแม่ออกหน่อยแม่ออกหน่อยยิ้มยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
พอแล้ว
นี่ยิ้มหวานคนมาเลยเอาฝากขอบฝากเชียร์ด้วยนะครับผมนะวัชรพลภาคใหม่นะครับเหมือนรุ่นแรกเลย
ไม่สร้างเสน่ห์พี่ไม่สร้างเสน่ห์พี่